คั่วโฮะหรือว่าแกงโฮะเวลาที่เฮาเนี้ยมันจะมีความหอมไปห้าบ้านสิบบ้านสามบ้านตำน้ำพริกแกงเสร็จเฮาก็จะมาตั้งน้ำมันเนื้อจนฮ้อนแล้วก็เอาน้ำพริกแกงที่เฮาตำมาคั่วพริกแกงหอมแล้วก็ใส่หน่อส้มที่เฮาต้มสุกแล้วก็คั่วให้มันเข้ากันกับน้ำพริกแกงเดือดแล้วก็ใส่แกงฮังเลวันนี้ก็ได้แกงเผ็ดมาเหียน้อยก็จะเอามาใส่รวมกันชื่อว่าคั่วโฮะไผ่มีแกงอะหยังก็เอามาใส่ได้หมดตัวหลักๆที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแกงฮังเลมันจะต้องมีนะครับทุกคนลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเฮาถึงจะมาจิ้มก่อนที่เราจะปรุงรสใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยรสดีเข้ากันแล้วก็รอสักกำเราถึงจะใส่ผักที่สุกยากจะมีบักทั่วบักเขือตูนและก็บักแขวงหรือว่ามะเขือพวงที่มีผักอย่างอื่นหรือว่ามักอย่างใดก็เอามาใส่ก็ได้ก็รอประมาณสักสองนาทีเราถึงจะใส่ผักที่สุกง่ายจะมีผักละหรือว่าชะอมผักแคบหรือว่าตำลึงใบผักแคหรือว่าใบชะพูและก็ผักจีใบพริกผักเผ็ดดอกแกเอาเป็นว่าไผ่มักผักอะหยังก็สามารถเอามาใส่ได้หมดเหมือนกันเข้ากันแล้วก็รอประมาณสักหนึ่งนาทีรอให้ผักมันสลบเนี่ยสักหน่อยเราถึงจะใส่พริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูที่ขาดไม่ได้ทำอย่างก็คือวุ้นเส้นก็ว่าเส้นร้อนถ้าใครมามีเวลาเอาไปแช่น้ำก็ขอแนะนำให้ใจเป็นวุ้นเส้นสดเอาจะต้องตัดให้มันยาวมากกว่าให้พอดีแล้วก็เอามาใส่โกนให้มันเข้ากันแถมกำแล้วก็รอให้จนวุ้นเส้นมันสุกนะครับแค่นี้ก็เสร็จละนี่บ่ต้องถามเลยนะครับมันจะมีความหอมไปไก่เป็นกิโลครับมากินข้าวตัวกันคั่วโฮะหรือว่าแกงโฮะ
พอ น้ำ น้ำ ขึ้น แต่ ใส่ ใส่ โกน ก็จะ ให้ ลัก ก็จะ และ โกน และ เอา และก็ กิน มา